สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้มี สอง คันเลยนะครับ ผมลงทีเดียว สอง คันเลยแล้วกันนะวันนี้นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ คันนี้นะครับเป็น Isuzu Dmax V-Cross นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ โฟร์ wheel นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ คันนี้ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะเกียร์ออโต้ สี่ ประตู Highlander รุ่นพิเศษนะครับ คันนี้เลยนะครับ Isuzu Dmax V-Cross สามจุดศูนย์ นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อสวยๆเลยเป็นสีขาวมุกนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ นี่รถทะเบียนเดิมมาจากเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้า เอ้ย เดี๋ยวทางบริษัทนะครับ จะปรับเปลี่ยนป้ายให้เป็นกรุงเทพนะ ตรงนี้ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันก่อนเลยนะครับ โดยรวมนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่า สวยจริงๆนะครับ สวยไม่ต่างจากคัน Stealth เลยนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้เป็น V-Cross สามจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ออโต้ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็น สี่ ประตู V-Cross นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ไฟหน้าคันนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime นะครับ แล้วก็มีครอบเป็นโครเมียมมาให้นะครับ ครอบโคมมา ชุดกันชนก็แนบสนิทแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดพิเศษของเขา V-Cross นะตรงนี้นะครับ พอเป็น V-Cross เนี่ย ตัวกระจังโลโก้อะไรต่างๆนะจะเป็นชุดพิเศษจะไม่เหมือนตัว All New D-Max หรือเป็นตัว Stealth นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเบิกศูนย์มาให้ใหม่นะครับ มันก็เป็นเหมือนแบบมันแค่ลอกๆนะ เดี๋ยวเราเบิกศูนย์มาให้ใหม่ นะครับ บริษัทเราดูแลอย่างดีนะครับ คันนี้นะ ราคา เจ็ดแปดเก้า นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอน Isuzu Dmax V-Cross สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะครับ สวยๆเลยนะครับ ล้อแม็กก็เป็น ทูโทน นะครับ ปัดหน้าเงานะครับ นี่นะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ปัดหน้าเงานะครับ เป็นยาง Bridgestone เช่นกันนะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ชุดช่วงล่างก็จะเป็นของเดิมๆอยู่ ตอนนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ และยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับ ดูโทนสีนะครับ สวยๆนะครับ โป่งเนียนๆนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ ราคา เจ็ดแปดเก้า นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนต้นๆนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอน ก็ต้องบอกว่า เป็นรุ่นที่หายากอีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะสำหรับตัว V-Cross นะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับ ที่ผมอยากให้ดูนะครับ ผมอยากให้ดูโดยรวมนะครับ บอดี้รถนะครับ ว่าความสวยงามเป็นยังไงนะครับ ว่ารถเราซื้อเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราไม่มีแบบย้อมแมวนะครับ ตัวรถจะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ กับบันไดด้านข้างก็จะเป็นเฉพาะของ Stealth เอ้ย ของ V-Cross อีกเช่นกัน นะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นดัมเบรกนะครับ นี่เป็น สี่คูณสี่ โฟร์ wheel นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ กับขุมพลัง สามพัน นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ จะวิ่งทางใกล้ทางไกลต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็สบาย นะครับ กระจกด้านหลังก็มีไล่ฝ้านะครับ มีระบบ อี เอส ซี อะไรให้ ครบถ้วนนะครับ เป็น Electronic Stability Control นะครับ มีทั้งแบบระบบนำทางนู่นนี่นั่นอะไรให้ครบนะครับ โลโก้ Isuzu นะครับ เป็น sport bar ตรงนี้มีให้พร้อมนะครับ สติกเกอร์ โฟร์ wheel นะครับ โคมไฟนะครับ ทั้งหน้าและท้ายนะ เจ้าของเดิมเขาก็ครอบเป็นโครเมียมมาให้นะครับ แล้วก็มีคาดหลังตรงฝาโปร่งท้ายด้วยนะครับ สวยๆ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะ ราคา เจ็ดแปดเก้า นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะ เลขไมล์หนึ่งแสนต้นๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นต้นๆนะครับ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Z Prestige นะครับ เกียร์ออโต้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแบบเต็มๆนะครับ กันชนด้านหลังก็จะเป็นของเขาตรงรุ่นเลยนะครับ กันชนจะเป็นสีเหมือนกระจังด้านหน้านะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยคันนี้นะครับ ใครสนใจก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ นอกจาก Isuzu D-Max Toyota Revo นะครับ Fortuner และ Mu X แล้วเราก็มีรถให้ท่านเลือกอีกมากมายนะครับ ยังไงก็ต้องฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ ใครติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าฟรีดาวน์จริงๆนะสำหรับตัว V-Cross นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูข้างในเนี่ยรถเพิ่งมานะครับ คือจริงๆรถเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่ได้วิ่งเลยนะ เบาะหลังแทบไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่าใหม่มากนะครับ ราคา เจ็ดแปดเก้า นะท่านผู้ชมดูนะ ให้ภาพเล่าเรื่องก็ได้เหมือนคันเมื่อกี้เลย รถสวยๆ เนียนๆนะครับ หลังคงหลังคาบุดำตรงรุ่นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ อยากดูตรงไหนผมถ่ายรูปให้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ รถอันนี้ก็มีการล้างมาในระดับหนึ่งนะครับ มีสครับเพจมาให้นะครับ แผงประตูด้านหลังก็เป็นของแท้เดิมจากโรงงาน สวยๆนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจนะครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ Auto โฟร์ Wheel นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคา เจ็ดแปดเก้า นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ตัว V-Cross ก็แน่นอนนะครับ ตรงเบาะเขาก็จะเป็นโลโก้ V-Cross นะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำแต่สีแดงแล้วก็จะเป็นลายเหมือนคาร์บอนนะครับ เนี่ย <coughs> อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ติดรถมาเลยนะครับ สวยๆนะครับ พวงมาลัยเขาก็เป็น Full Multi Function นะครับ Full Multi Function คืออะไรก็จะมีให้ครบเลยนะครับ ทั้ง Cruise Control นะครับ รับสายวางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เราสามารถปรับทุกอย่างผ่านพวงมาลัยได้หมดเลยนะครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้บานคนขับ central lock มีให้พร้อมนะครับ ปรับสูงต่ำไฟหน้าได้นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ไปลงทางลาดชัน traction control นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้จริงนะครับ ตัวรถสวยงามมากนะครับ พวงมาลัยหนังแท้ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ เป็น full multifunction นะครับ ตัวนี้นะ ด้ายก็เป็นด้ายเดิมนะครับ ต้องบอกว่ารถสวยมากนะครับ ราคา เจ็ดแปดเก้า ที่ราคาถูกนะครับ ไม่ข้าม แปดแสน เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเลขไมล์เขาอยู่แสนต้นนะครับ เป็นรถปี สิบเก้า แต่เลขไมล์แสนต้น ก็ตรงนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ ขอคนที่แบบชอบนะครับ รับได้นะครับ ผมแนะนำไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สามจุดศูนย์ ออโต้นะครับ Z Prestige นะครับ V-Cross Max เดี๋ยวผม <coughs> ขออนุญาตสตาร์ท อ่าฟังเสียงเครื่องเนียนๆนะครับ เลขมงเลขไมล์อะไรใช้ได้หมด นะครับ เนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งกิโลนะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ เสียงเครื่องเนียนๆนะครับ ก็ มีแจ้งแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ให้ครบครัน นะครับ มีระบบนำทาง ให้นะครับ ทุกอย่างมีให้พร้อมนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ลูกค้าซื้อไปแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะขับเฉยๆเลยแอร์ก็เป็นออโต้นะครับเนี่ย ใช้งานได้ <coughs> ง่ายๆเลยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับเป็น Z Prestige นะครับแอร์ก็จะเป็นออโต้ บลูทูธ ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะครับคอนโซลด้านซ้ายก็เปิดบนเปิดล่างได้นะครับ เหมือนตัวเก่าๆนู่นเลย นะครับ ครอบคันเกียร์นี้เป็นสีดำเงานะครับ Gloss Black นะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ สามารถปรับ Tiptronic ได้เหมือนเดิมนะครับ และตรงนี้ก็เป็นปุ่มที่หมุนเกียร์นะครับ two high four high นะครับ แล้วก็ four low นะครับ ขออภัยนะครับถ้าเสียงหายนะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนนะที่กรุงเทพตอนนี้ นะครับคันนี้ก็สวยๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ Auto four Wheel นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ ว่ารถสวยงามขนาดไหนนะคันนี้ นะครับ ใครสนใจก็แนะนำนะครับ รีบๆเลยนะครับ กับผมในเพชรยนต์นะครับ ที่บริษัทเรามีรถสวยๆเข้ามามากมายเลย นะครับ เพราะว่าจริงๆรถเนี่ยเรามีรถเนี้ยเข้ามามี Isuzu นะครับทั้ง Stel ทั้ง V-Cross เข้ามาอยู่หลายคันอยู่ นะครับเนี่ยคันนี้เป็นห้องเครื่องเขานะ กันความร้อนอะไรต่างๆ ก็ของเดิมหมดเลยนะครับสติกเกอร์ ก็เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ตรงนี้ฝากระโปรงเรายังไม่ได้ล้างนะ นะครับ สวยๆนะครับ ฝากระโปรงน็อตเม็ดอะไรก็เดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ก็เดิมหมด นะครับรถที่บริษัทเราต้องบอกว่าคัดมาแล้วนะครับห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ catalytic เทอร์บงเทอร์โบมาร์กเมิร์กเดิมอยู่ครบหมดนะครับ แก้มหน้าซ้ายขวาเนี่ย เห็นมาร์กไหมครับ เดิมหมดนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ รถสวยทุกคันนะครับ จริงๆผม ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายยิบย่อยอะไรขนาดนี้เยอะนะ ผมอยากให้ลูกค้านะครับ ได้ชมนะครับ ว่ารถเข้าใหม่นะครับ ก่อนปรับสภาพเนี่ยว่าเราซื้อเข้ามาเนี่ยรถเป็นแบบไหนนะครับ คือรถเราอะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกลัวย้อมแมวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราซื้อมารถทุกคันขับได้และสวยนะครับ ตัวรถไม่มีบุบเลย นะครับ ตรงตรงนี้ผมอยากให้ลูกค้าสบายใจได้ว่าก็อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ ก็โทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เพราะทุกๆคลิปที่ผมถ่ายผมก็จะลง detail ยิบย่อยไปว่าเพจเดิมน็อตเดิมอะไรต่างๆ คือทุกคันเป็นแบบนั้นหมดนะครับ แต่อันนี้ที่รีบถ่ายมาลงเพราะว่าจริงๆแล้วรถตัวสีขาวมุกของ Isuzu เนี่ยมีลูกค้าโทรเข้ามาเยอะนะครับ นะผมก็เลยรีบลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับก็สนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนเกษตรกรนะครับ รับเหมาอะไรก็ออกได้หมดนะครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ